ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ คือเราจะบันทึกพนักงานลาออก เราจะไปที่เงินเดือนนะคะ แล้วก็ไปที่ฐานข้อมูล จากนั้นเราจะไปดับเบิลคลิกนะคะ ตรงฐานข้อมูลเพิ่มทับแก้ไขประวัติพนักงาน ดับเบิลคลิกค่ะ สำหรับในกรณีนี้นะคะ คือนายดีจริงแน่นอนจะเป็นผู้ลาออก แล้วก็จะทำการคลิกแก้ไขนะคะ ตรงนายดีจริงค่ะ แล้วก็จะไปที่ สักครู่นะคะ โปรแกรมช้านิดนึง ค่ะ เราจะไปที่หน้าสามนะคะ ก็คือหน่วยงานสังกัดเงินเดือนนะคะ ตรงนี้เราจะไปใส่สถานะตรงนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่ทราบว่าจะใส่อะไรให้เราใส่จุดนะคะ โปรแกรมก็ทำการแสดงขึ้นมาให้ทางด้านขวามือนะคะ ก็คือ มีว่างเปล่า ทดลองงาน แล้วก็ลาออกนะคะ เราจะใส่คิวค่ะ คือลาออก สาเหตุที่ลาออกนะคะ เราก็จะใส่จุดเลือกหนึ่งค่ะ ลาออก เสร็จแล้วเราจะมาลงตรงวันที่นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสอง ห้าแปด จากนั้นเราจะกด เอฟ สิบ Save นะคะอ๋อ ขออภัยค่ะ เราใส่วันที่ผิดวัน เราจะต้องมาใส่ตรงวันที่ลาออกนะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสองนะคะ สองห้าห้าแปด กด เอฟ สิบ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะกด Escape ออกนะคะ แล้วเราก็จะไปทำการพิมพ์ สปส หกขีดศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ เราจะไปที่รายงานติดต่อข้างนอกเราก็จะไปที่หนังสือแจ้งการสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน สปส หกขีดศูนย์เก้า นะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการใส่วันที่นะคะ เป็น ศูนย์สอง ขออภัยค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ทับสองห้าห้าแปด ถึง ยี่สิบแปด นะคะ ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด คลิกโอเคค่ะจากนั้นเลือกจอภาพคลิกปริ้นค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าผู้ลาออกมีหนึ่งคนนะคะ ก็คือนายดีจริงแน่นอน แต่จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ มีแถบสีเหลืองขึ้นมา คือเกินหน้ากระดาษ ถ้าเราปริ้นกระดาษ เอ สี่ เข้าไป คือจะไม่พอนะคะ เราก็จะทำการกลับมาใหม่ที่ตรงนี้ค่ะ คลิกโอเคใหม่ ปริ้น แล้วตรงนี้นะคะ เราจะเข้าไปเปลี่ยนเปลี่ยนค่าใหม่ เราจะเลือก Landscape นะคะ คลิกโอเคค่ะ จากนั้น เราจะกดกลับมาปริ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้โปรแกรมก็จะทำการคำนวณให้ใหม่ พลิกหน้ากระดาษเป็นแนวนอนให้นะคะ เป็น landscape ทีนี้เราก็จะทำการปริ้นได้ในหนึ่งหน้ากระดาษค่ะ ก็สามารถปริ้นได้เลยก็เป็นอันเสร็จค่ะ เราจะกด เอฟ สิบ กลับมาที่หน้านี้นะคะ กด Cancel ค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ